เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี่ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านเจ้าของสร้างเอง ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ บ้านเจ้าของสร้างเอง บ้านเดี่ยว บนพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยหก ตารางวาเลยทีเดียวครับ ติดถนนคอนกรีตสองบ้าน ติดถนนคอนกรีตสองด้านเลยนะครับ ไม่แออัดแน่นอน เพิ่งสร้างได้แค่ สี่ ปีเท่านั้นเอง มี สาม ห้องนอนนะครับ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมที่จอดรถ สวยๆ บรรยากาศดีร่มรื่น น้ำไหลไฟสะดวก ตัวบ้านสภาพดี สวยพร้อมอยู่ครับ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท สนใจไปดูกันก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่โคราชนะครับ โคราช ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย ใกล้กับโรงงานสีมาธานีครับ ใกล้ปตท.ใกล้โรงพยาบาลปักธงชัย มีบริการเดินเอกสารให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ